นะครับแต่กิจกรรมที่เราจะจัดในวันนี้นะครับ เราเป็นผู้ป้องกันเราเป็นผู้ให้ความรู้มากนี้นะครับ นักท่องเที่ยวเข้ามาที่อำเภอเรามากมายแต่
ท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้าน ในพื้นที่ สอง รณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในพื้นที่งดการเผาทุกชนิดในช่วงท่องเที่ยวในพื้นที่ สี่ ชี้แจงแนวทาง
กราบเรียนท่าน พันเอกไพโรจน์ ยวิชาหัวหน้าหน่วย
มลพิษหมอกควันไฟป่าอำเภอแม่อาย ซึ่งในการดำเนินการจัดกิจกรรมนึกการป้องกันและแก้ไขปัญหามลพิษหมอกควันไฟป่า ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ครับจนถึง สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับขอให้มีการลดแม่สาวนะครับ ขอบคุณไปยังท่านนายก สมชายสุวรรณนะครับที่ได้นำสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลแม่สาวนะครับ มาในชุดยูนิฟอร์มสีเขียวนะครับ สัญลักษณ์ของความชุ่มเย็นนะครับ ขอขอบคุณไปยังเจ้าหน้าที่และนะครับ ท่านขอขอบคุณครับท่านวรวัฒน์เดชบงยานะครับ ท่านหัวหน้าสาธารณสุขอำเภอแม่อายนะครับพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่อสมนะครับได้ร่วมรณรงค์นะครับ ในวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณด้าน รถประชาสัมพันธ์นะครับ และจัดเจ้าหน้าที่เข้าร่วมในวันนี้นะครับต่อด้วยครับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับประกอบด้วยนะครับ ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้าน